นี่เหรอสังคมที่ดีของเกม แชท โอเคครับสวัสดีผู้ชมเนี่ยนี้ก็อยู่ในเกม Battlefield นะ ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมาเล่นอะไร เล่นไปตามสถานการณ์ ง่ายๆเลยผมทำคลิปเจาะจงไปหลายคลิปแล้ว ทีนี้ลองเล่นแบบว่าเอาตามสถานการณ์ว่าจะเล่นอะไรยังไงเป็นสายอะไร โอเค ถ้าผมเล่นกากก็ต้องขออภัยไปด้วยทีนะเพราะว่าเครื่องบินผมก็ฝึกเล่นอยู่ช่วงนี้ โอเคต้องขอหัวก่อน
Enemy has control of all objectives.
ไม่ทันไรโผล่มา เอ้า ไม่ทันไรเครื่องบินมันโผล่มาแล้วอ่ะ มีเอด้วยอ่ะฝั่งมัน ไปแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้โหโหโหถอยถอยถอย ยิงเอาให้หมดก่อนแล้วก็ reload ไป โอ้เอมันขึ้นจุดไปเลยครับคุณผู้ชม งานยากอะทีนี้ ต้องบินให้สูง โอเค reload เสร็จ ยังไง ไปเลย โอ้ โดนแค่นั้นเองเหรอ โอเค เรามันยังอยู่กันนะไม่อยู่แล้ว เราก็ยิงคนไปเลยอ๋อเพื่อนแม่งแตก ระเบิดไปซะ ผมใช้เป็น8ดอกนะเครื่องบินลำนี้คอเซ for you อันนี้เป็นรุ่นที่แบบว่ายิงเป็นลูกดอกออกไปมันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ทิ้งระเบิดซึ่งเล่นยากมากผมไม่ค่อยถนัด เล่นแบบนี้ผมว่าเล่นง่ายกว่า โอเคถ้า AA มันไปได้ขนาดนั้นแล้วก็น่าจะแหลมไปได้อยู่พอสมควรนะกลับไปเติมก่อนภาคนี้มันต้องวิ่งกลับไปเติม ถ้าใครเล่นภาคเก่าๆแบบภาค1ภาค4พวกนี้คุณจะไม่มีปัญหาพวกนี้เลยคุณจะยิงบินแล้วก็วนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยิงต่อได้เลย แต่ภาคนี้มันเน้นแบบว่ามีการเติม supply อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะน่ารำคาญหน่อยโอ้โหเต็มเลย อุ้ยเอารถถังก่อนดีกว่าผมว่าคุ้มค่ากว่า เพราะว่าของผมมันยังไงล่ะ มันยิงมันก็ยิงได้ตั้ง8ดอกแต่แต่ละดอกวงระเบิดไม่ได้กว้างขนาดนั้น ลูกดอกเดียวยังยิงคนไม่ตายเลยต้องใช้สัก 2-3 ดอกถึงจะยิงคนตายคนหนึ่ง ซึ่งเอาไปลงทุนกับรถถังน่าจะได้กำไรมากกว่า โอเค รอดูก่อนมันยังไม่มีใครสร้าง AA โอเค รถถังมันไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อนขับเข้าเอานี่ไงรถถังนี่ ไม่ขับนำหน้าไปด้วยได้ไปคนหนึ่ง ไอ้นั่นโดนลูกหลงนะ ว่าวันนี้ผมเล่นเครื่องบินไม่ค่อยขึ้นเลยแต่ก็ คุมไว้ อย่าให้ศัตรูมัน ได้แบบว่ามียังไงเดี๋ยวให้มันสบายเยอะ ถ้าปล่อยมันสบายเราจะแพ้อย่างรวดเร็ว ไอ้พวกรถถังเนี่ย คือตัว ปัญหาหลักๆของคนเลย พวกทหารเนี่ยจะมีปัญหากับรถถังเยอะ เราก็ต้องกำจัดรถถังให้พวกทหารเพื่อที่เพื่อนเราจะได้ดันเข้าได้ง่ายขึ้น โอเค ตอนนี้เพื่อนเรายึดแปลกๆเนี่ยยึดแบบว่าศัตรูแบบมันไปกระจุกอยู่แบบ คนละที่กันเลย เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนเมื่อกี้เหมือนผมเห็นรถถังอยู่2-3 คันที่เพื่อนเราสปอร์ตไว้ แต่แถบนั้นมี A นะ ก็เรายึด C ไปเลย โอ้ ไม่ระเบิดพระเจ้าช่วยโอ้โห โคตรโชคดีนะ เพราะปกติไอ้พวกรถบางๆนี่มันโดนแบบว่าไม่กี่ดอกเนี่ยระเบิดไปเลยโอ้โหกูยังล็อกไฟไม่ค่อยเก่งโอ้โหโว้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 
Why are you running? Why are you running?
โอ้มันตามหมดแล้วมันเล่นหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห เล่นอย่างนี้นี่มันพังไวนะจ๊ะ เครื่องบินลำบากไม่มีใครช่วยผมไม่รอดแน่เลยว่ะ โอ้เดี๋ยวเกิดผิดที่ผิดเวลา ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนไม่มีใครเล่น AA เลยโอ้โหเพื่อนขึ้น AA ให้กูหน่อยโอ้โหไม่มีใครขึ้น AA ให้เลยฮะ โอเค ผมรู้แล้วผมจะต้อง กำจัดมันก่อน ไม่ใครขึ้น AA ขอร้องเถอะมันขึ้นหน่อยเถอะฮะ แม่งเครื่องบินมันก็จะบินแบบสบายๆไปขึ้น AA ก่อน ขึ้น AA ก็ฟรีก็ฟ้าวแหละมันบินมาถูกจังหวะ เฮ้ย เข้าไปแค่70เอ้าคนกระโดดออก ก็ว่าทำไมไม่ขึ้นฮิต แม่งกระโดดออกจากเครื่องบิน ปล่อยเครื่องบินลำสภาพดีๆทิ้งไปหมดเลย
安齐墙上写着“秦香莲的32岁。
จีจีเพื่อนอย่าหาเรื่องไอ้พวกเครื่องบินเก่งๆบินเก่งๆเนี่ยล็อกไฟเก่งๆเนี่ย ฮะ อย่าหาเรื่องเพื่อน ไม่มีทางไม่มีทางเอ้ย ไอ้นี่เดี๋ยว มันเล่นเครื่องบินเก่งผมว่ามันอาจจะ smurf รหัสมาเล่น เรื่องมันแค่35แต่มันเล่นเครื่องบินเป็น เราไปเล่น AA ให้สิ้นเราจะไม่ให้มันมีเครื่องบินเหลือ วัดพื้นไปซะ โอเค เรามายิงเครื่องบินกันต่อเลย พวกญี่ปุ่นทั้งหลายพวกแกจะต้องโหดรวนระเบิดไปซะ ไอ้ลำนั้นผมยังยิงไม่ได้เลยไอ้ลำที่มันเล่นเก่งๆหายไปไหน ลำ pro player ฮะ เฮ้ยแต่ก่อนที่จะ pro player F โดน ตายซะ มีก็ อ้าวนี่เครื่องบิน ไอ้นี่ จะแน่แค่ไหนก็ สู้ยอดมะพร้าวมาได้โอ้ย83 damage เจอยอดมะพร้าวหน่อยร่วง มีคนอยู่แถบนั้น คิวเลย สวัสดีเพื่อน ก็ยิงลูกเปิดหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน
Do not allow the enemy near this objective.
เอ้ย มัน friendly fire เหรอ ได้เหรอ friendly fire ได้เหรอเซิร์ฟเนี่ย โอ้ผมเห็นละนั่นไง เพื่อนกู ตัวแตกต่อหน้าต่อตา เอาหายไปเลยไอ้คนที่วิ่งเอาไปจิ้มหายเลย โอเค ผมดูขึ้นที่สูงก่อน ขึ้นเร็ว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  โอเคทีนี้แหละ I got the high ground I have the high ground boy ผมจำได้มีตัวหนึ่งไม่รู้เพื่อนยิงเร็ว โอเคสวยงามเพื่อน เรายึด F คืนได้ละ โอเค ทีนี้เราก็ไปยิงพวกเครื่องบินพวกนี้ต่อ นี่ไง86 damage โอ้ อะไรวะนี่ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟไทยคนจีนเข้ามาพูดแบบจีนๆกันหมดเลยหลิงเฉิงเวิงจ๋าชัวที่จ๋าจ๋า อ๋อตายนะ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  นี่ไงล่วงนี่ไงในที่สุด เขาทำสิ่งนี้ละ
Potato chip,
โอ้เยอะ
potato chip,
ขับเครื่องบินเก่งนะ Why แสดงว่ามี assault rifle อยู่แถวนี้ ผมต้องไปเอา assault rifle คนนี้ก่อน ตายซะทำรถถังกูเจ็บ เฮ้ย ตายซะ ติดจังหวะนะเพื่อน ที่ไฟคือ work สุด ตายคนหนึ่ง เฮ้ย พลังคอส ยิงใส่ ไอ้ล้วนหน้าต่าง จะจบเกมแล้ว ตายซะ สวยงามเฮ้ย ตายใช่ไหม ตกใจหมดกระโดดมางี้ อย่า ไปเลยเพื่อน ไอ้พวกเครื่องบินที่เกิดตรงนี้น่าสงสารมากเลยนะผมบอกให้มันจะมีโอกาสพังก่อน เป็นลำแรกๆเลย
Yeah, boy.
มีคนอยู่ตรงนี้นี่ไงเพนเจอบาซูก้า เก็บ นอนเลยยิงก็ช่องเรา ตายยังโอเคหมดแล้ว สวยงาม เฮ้ยอุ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 ้ยระเบิด หมอ
I need first aid now!
ขอบคุณครับ หมอให้แล้วก็ต้อง thank you โอ้ ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นไวมาก ไม่ทันไรแบบจะจบแล้ว แน่นอนว่าต้องได้เล่นอีกเกมแน่มันจบไวไป
Don't let anyone close to the objective.
อุ้ยโอ้โหรถถัง โอ้โอ้ แตก แน่ จบแล้วไวเกินอันนี้ไวเกิน